ครับก็ขออนุญาตนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านได้มาถึงแล้วนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านชัยภักดิ์สุนทรหงษ์ นายอำเภอเมืองนครปฐม ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมท่านธนารักษ์จังหวัดนครปฐมท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครปฐมผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรสามไฟเผือกท่านวิทยากรและผู้รับการอบรมทุกท่านข้าพเจ้านายทวีคุณคำธรกิจประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนตำบลธรรมศาลาต้องขอขอบคุณท่านชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการช่วยเหลือคุ้มครองแก่เด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวและการค้ามนุษย์เพื่อส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวมีความแข็งแรงเป็นสถาบันในการดูแลพัฒนาครอบครัวคุณภาพชีวิตของสมาชิกครอบครัวให้มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีพัฒนาศักยภาพบุคลากรในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆด้านโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมทุกระดับในท้องถิ่นได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งโดยมี การให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อประสานเครือข่ายเผยแพร่สามารถดูแลให้ความรักความอบอุ่นให้กับสถาบันครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือคุ้มครองแก่เด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวและการค้ามนุษย์ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมและไม่เกิดเป็นปัญหาสังคมของชุมชนในพื้นที่ตำบลธรรมศาลา โดยท่านวิทยากรจากสำนัก กิจการและโครงการพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าภัทรกิติยาภรณ์กิติยาภามาเป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจ กับคณะ กรรมการการพัฒนาสตรีและครอบครัวของเทศบาลตำบลธรรมศาลาและผู้นำฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชุมชนได้นำไปประยุกต์ใช้และช่วยเหลือสอดส่องดูแลไม่ให้เกิดพฤติกรรมกรณีดังกล่าวในชุมชนเทศบาลตำบลธรรมศาลาได้อย่างมีประสิทธิภาพบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับท่านผู้เข้ารับการอบรมด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ท่านวสรัตน์นะครับอินทุทองยงท่านอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับรองผู้อำนวยการสำนักกิจการแล้วก็โครงการในพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้ารัชดานะครับ ท่านนายอำเภอเมืองนครปฐมนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลธรรมศาลานะครับโดยตำแหน่งในฐานะประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวและชุมชนตำบลธรรมศาลา คณะผู้บริหารเทศบาลนะครับท่านวิทยากรแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการอบรมทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอ ชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการศูนย์พัฒนาครอบครัวของชุมชนตำบลธรรมศาลานะครับ โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีนะในฐานะประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวได้จัดทำโครงการนะครับให้ความรู้การช่วยเหลือคุ้มครองแก่เด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็การค้ามนุษย์นะครับ ก็มีการร่วมงานทำการบูรณาการกันระหว่างทางเทศบาลกับทาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในสังคมบ้านเรานะครับถ้าเรา ได้ติดตามข่าวสารตามสื่อมวลชนด้านต่างๆก็จะเห็นว่าปัญหาในเรื่องนี้นะครับความอบรมให้ความรู้เรื่องการช่วยเหลือคุ้มครองเด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวและการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็ที่เรียนไปนะครับวันนี้ท่านเสียเวลามา1 วันนะครับคงได้ความรู้ความเข้าใจกลับไปเพื่อไปเผยแพร่และประสานงานในการช่วยเหลือชุมชนของท่านให้มีความสุขในอนาคตต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
ครับในนามศูนย์พัฒนาครอบครัวนะครับในชุมชนตำบลมัสลานะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนครปฐมไว้เป็นอย่างสูงนะที่ท่านได้เกียรติมาเปิดโครงการแล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเรานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชุมชนของเราเนี่ยให้มีความร่มเย็นเป็นสุขนะฮะทุกครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็ลดการกระทำความรุนแรง แก่กลุ่มสตรีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุต่างๆการค้ามนุษย์ต่างๆนะให้ลดน้อยลงหรือว่าไม่ให้มีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมนี่ท่านเป็นหน่วยงานเกี่ยวข้องแต่ท่านมีอะไรท่านก็ประสานทางท่านนายกเทศมนตรีนั้นในนามท่านเป็นประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวของเราด้วยนะฮะก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับก็ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรนะจากสำนักงานนะครับ กิจการและโครงการในพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านได้กรุณามาเปิดงานในวันนี้นะครับ ผมเห็นท่านผู้ว่า ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็ก ที่ท่านผู้ว่าได้เรียนไปแล้วนะครับ ว่าความปัญหากับผู้หญิงและเด็กนั้นเป็นปัญหาของสังคมไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวเฉพาะครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ว่าพูดเนี่ยครับตรงกับโมเดล strategy ที่ UN นะครับมาตรฐานของสหประชาชาติได้วางไว้เลยนะครับ ในโอกาสที่ท่านผู้ว่าได้มาเปิดงานในวันนี้นะครับท่านได้ให้ความสำคัญถึงปัญหาที่จะทำให้สังคมของ เทศบาลนะครับที่นครปฐมที่นี่นะครับ ปลอดภัยไร้ความรุนแรงนะผมคิดว่าท่านผู้ว่าคงจะมีเวลาอยู่กับเราหัวหน้าส่วนทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วน เป็น ท่านนายอำเภอครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหมู่กันใต้ข้างห้องเลยนะครับ นี่เป็นกระดิ่ง ประทานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับเป็นสัญลักษณ์ยุติความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับโดยหลักการที่ว่าเสียงกระดิ่งนะครับเสียงกระดิ่งจะเตือนให้เรามีสติยั้งคิดยั้งทำไม่กระทำความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กในทุกรูปแบบ จะถ่ายรูปร่วมกัน กระดิ่งมา ให้ท่านนายกด้วย ผู้ว่าจะกลาง ครับท่านในอำเภอ ขอกระดิ่งหนึ่งลูก กระดิ่งท่าน ให้ครบทุกท่านนะครับท่านครับ ขออนุญาตนะครับท่านภาพนี้ขออนุญาตลงเฟซบุ๊กสำนักงานโครงการพระบิดพระเจ้าหลานนะครับท่านช่วยกรุณาชูกระดิ่งยื่นขึ้นมาด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นกระดิ่งประทานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับเสียงกระดิ่งจะเตือนให้เรามีสติยั้งคิดยั้งทำและไม่กระทำความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กในทุกรูปแบบนะครับช่วยให้สังคมเรานะครับปลอดภัยสร้างเด็กรุ่นใหม่ให้เป็นคนดีนะครับ นี่เป็นกระดิ่งประทานจากพระองค์ท่านนะครับ เป็นพัดนะครับที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนนะครับคำด้านหนึ่งเขียนว่าขอบคุณด้านหนึ่งเขียนว่าขอโทษสองคำนี้มีความหมายนะครับท่านขอบคุณคือคำ ที่เราคำพูดที่เราไม่เพิกเฉยต่อความดีมีน้ำใจที่ผู้อื่นทำให้เราผมได้ยินท่านผู้ว่าพูดคำว่าขอบคุณประจำเลยท่านครับท่านเป็นถึงท่านผู้ว่าท่านยังพูดขอบคุณพวกเรานะแล้วเราทำไมจะไม่ขอบคุณเด็กๆต่อจากเราไปให้เด็กดูเราเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมไทยนะครับเด็กจะได้เอาแบบอย่างตามพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเขียนว่าขอโทษท่านเห็นไหมครับ คำว่าขอโทษเนี่ยครับ คือคำพูดของคนดีมีมารยาทที่พูดติดปาก ท่านสังเกตไหมครับว่า เวลาเราเดินชนฝรั่งเนี่ยฝรั่งจะหันมาขอโทษเราทั้งที่เราเป็นคนชนเขาคนไทยก็เหมือนกันนะครับคนไทยที่เป็นคนดีมีมารยาทจะพูดติดปากเสมอว่าขอโทษแม้เราไม่ใช่คนผิดก็พูดได้พูดแล้วดูน่ารักนะครับ